Lukmoo Story
Lukmoo Story
อี พี นี้ เราจะไปเพชรบูรณ์กันครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเอาอุปกรณ์อะไรไปบ้าง
เออ
เนื่องจากว่า มันต้องขึ้นเขานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง คัดของ ที่เราจำเป็นเท่านั้นที่จะเอาขึ้นรถไปนะ ไม่งั้นรถขึ้นไม่ไหว <laughs> อย่างแรกเลย เราต้องมีเต็นท์ก่อนเลย นั่นก็คือ ตัวนี้นั่นเอง นี่ วิดาริโด ที พี เอ็ม เอ็กซ์ โปร สีดำ อันนี้ก็น่าจะเคยเห็น กันมาบ้างแล้วที่เราเอาไป ออกทริปกันสักสองสามรอบแล้วนะครับ เป็นเต็นท์กระโจมขนาด สาม สามถึงสี่คนนะครับ สามารถนอนได้สบายๆ เดี๋ยวเราจะไปท้าลมพายุที่ภูทับเบิกกัน อ่ะ ชิ้นต่อไป มีเต็นท์แล้วก็ต้องมีที่นอน นี่
ที่นอนเป่าลมนะคะ
ที่นอน ตัวนี้เป็นที่นอนเป่าลม ยี่ห้อเคชัว ขนาดเมตรสี่สิบนะ นอนได้สองคน
แต่เวลานอนนี่ต้องเป่าลมให้มันน้อยนะ เวลานอนมันจะได้ไม่ปวดหลัง
โอ้ต้องฝึกใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ไม่ปวดหลัง
ไม่ได้ปวดหลังนะ
เก็บก็ ง่ายอยู่ แต่ว่าน้ำหนักเยอะไปนิดนึง
หนักอยู่นะตัวนี้
หนัก หนักค่ะ นี่ขึ้นเขาไปกับเรา
ถ้ามี ใครมีที่นอน ดีๆแนะนำก็
แนะนำด้วยนะคะ
คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ อ่ะชิ้นต่อไป จะเป็น มีที่นอนแล้วก็ต้องมี ถุงนอน
ผ้าห่ม
อันอันนี้ถุงนอน หรือผ้าห่มนั่นเอง อันนี้ก็ใช้งานได้ดีนะ เบา เบาด้วย แต่ว่าใหญ่ไปนิดนึงนะ
อุ่นนะคะ ใช้แล้วอุ่น
อืมก็ตอนคืนก็แย่งๆกันห่มอยู่ ยี่ห้ออะไร
เออ
Outdoor Travel Mart นะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ แถมแถม tarp นั่นเอง tarp ตัวนี้ยี่ห้อ ไฟชิไทยนะไฟชิไทย
ไปที่ไทย
ก็ใช้งานไปสองสามทริปแล้ว ก็ถือว่าดีนะครับ กันแดดกันลมได้ดี กันฝนดีมาก ตัวนี้ มาพร้อมกับอันนี้เลย นี่ เสา เค ทู Extreme Pole นะนี่เสา tarp เราซื้อเป็นเสา tarp เนาะ อันนี้ก็ โอเคเลย ใช้งานแล้ว ดี อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะก็คือ แถมเจ้าโต๊ะตัวนี้นี่เองนะครับ เป็นโต๊ะอลูมิเนียมสีดำ อันนี้ก็ซื้อมาจากแอปส้มเหมือนกันนะ เบาแล้วก็แข็งแรง แข็งแรงดีมากนะ เบาด้วยเออดูเลย ทำไมต้องยก ทำไม
ใช่
ทำไมต้องยก
ทำไมต้องยกคะ
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวกลัวไม่รู้ว่ามันเบา แข็งแรงด้วยนะ
นี่
ใช้หลายทริปแล้วทำความสะอาดก็ง่ายนะครับตัวนี้ แนะนำเลยดี
มีเก้าอี้แล้วก็ต้องมี <laughs> มีโต๊ะเราก็ต้องมีเก้าอี้
มีโต๊ะแล้วก็ต้องมีเก้าอี้เออมีโต๊ะแล้วก็ต้องมีเก้าอี้ นี่เก้าอี้ตัวนี้ของเราใช้เป็นเก้าอี้
เค ทู นะคะ
ตัวนี้เป็น รุ่นเก่านะครับ ขาสีดำนะยังเป็นขาเหล็กอยู่ ผมชอบขาสีดำ ตัวใหม่มันเป็นขาอลูมิเนียม ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวนี้ปรับปรับเอนได้สามระดับนะนี่นะหนึ่งระดับนะสองสามไม่กล้าเอนนะเดี๋ยวพุงออก นี่สามระดับนะ
นอนดูดาวก็ได้ค่ะนอนดูดาวนอนวิว
อ่าเรื่อง ดาวเนาะ แล้วระดับที่สามปุ๊บอ่าระดับปกติ นะ แต่ตัวนี้ หัวเลยนะหัวเลย ต้องมีหมอน
ตัด
ต้องมีหมอน
ตัดคอทิ้ง
แล้วก็ตัวนี้ไม่มีที่วางแก้วมาให้นะครับ ต้องซื้อเพิ่มนะเป็นออปชั่น พัดลมนี่ขาดไม่ได้เลยนะ พัดลม ที่เราใช้ก็จะเป็นยี่ห้อ ฮาตาลินะครับ
ฮาตาลิ
ตัวนี้จะไม่ใช่แบตเตอรี่นะ อันนี้จะเป็นเสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟครับสองร้อยยี่สิบโวลต์เราเราสองคนเป็นคนขี้ร้อนนะ ก็จะใช้ใช้บ่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เกี่ยวกับ การทำครัวกันว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือเตาแก๊ส
ปิกนิกนะคะ
ปิกนิกพกพาครับตัวนี้ เป็นยี่ห้อยี่ห้อ ซาจิโอนะ ซาจิโอ ตัวนี้มาแบบแพ็คกล่องพลาสติกมาให้เลยนะครับ
มีครบทุกอย่างเลยนะคะกรรไกรมีด
อุปกรณ์ภายในนะ
ที่คีบนะคะ
ไว้ ไม่ค่อยได้ทำอาหาร ไม่ค่อยรู้ก็มีอุปกรณ์นี่นะเตาเป็นเตาปิกนิกนะ ตัวนี้ใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ดี ไฟแรงไหม
ไฟแรง
ไฟแรงกินแก๊สไหม
ไม่ค่อยกินนะคะ
ไม่ค่อยกิน
ใช่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำ
ส่วนส่วนใหญ่จะซื้อเอานะจะซื้อกินเอานะ นี่ตรงนี้เขา
<laughs> แต่ทำความสะอาดง่ายนะคะเวลาน้ำมันกระดอกกระเด็นอย่างเงี้ย
กระดอกกระเด็น มาพร้อมกับกระทะนะครับ
กระทะก็ล้างง่ายนะคะ
กระทะทรงสี่เหลี่ยมนะ
แล้วก็มีที่ล็อกให้ด้วย
อ่ามีที่ล็อกให้ด้วยนี่เห็นไหมไม่รู้ นี่ล็อกระวางก็จะมีแง่งนะล็อก ปึ๊บนี่ไม่ขยับเลย เห็นไหมไม่ขยับเลยเห็นไหม มาพร้อมกับ
<laughs> กรรไกรที่พัง
คืออะไรอ่ะ
ไม่นี่ไงเขาทำให้มันเป็นมีดได้เนี่ยเห็นไหม
เขาเหรอ
เป็นมีดเนี่ย
ผมเพิ่งรู้
จริง
อ๋อนี่คือทำเป็นมีดได้เหรอ่
ใช เราสามารถที่ทำเป็นมีดได้
ฮะโห
อันนี้ก็เปิดขวดได้นะคะเนี่ยเนี่ยเปิดขวด
อ๋อเหรอ มันมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ เนี่ยเปิดขวดได้
ผมไม่รู้เลยนะซื้อมาไม่เคยไม่เคยดู
ก็พี่ไม่เคยได้ทำอาหารเลยไงมีแต่กินอย่างเดียว
ประกอบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่เป็นกรรไกรตัดก็ได้ค่ะ
ดีมากนะตัวนี้มีหลายฟังก์ชันเลยนะแต่ว่าใช้ไม่เป็นนะ ถอดกันได้ด้วยนะโอ้ ไปหาใช้ดูนะครับไปหาซื้อดูนะ ว่าโอเคอยู่เลย โอเคเลย เราไปซื้อที่ไทยวัสดุเนาะ วัสดุช่างราคาอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อยบาทนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าราคา น่าคบหาเลยทีเดียว
ภูมิใจนำเสนอ
อ่า
กระติกน้ำบูธตึงนะคะเราไปกินบูธตึงจนเราได้กระติกน้ำฟรี
อันนี้เป็น กระติกน้ำนะก็กะว่า จะเอาไว้ใส่พวกของของสดเนาะ กระติกน้ำตัวเล็ก
แต่แข็งค่ะ
ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ตัวนี้นะอีกตัวหนึ่ง เป็นกระติกน้ำของยี่ห้อเอเวอเรสต์นะครับสีดำ All Black ข้างในก็จะ ประกอบไปด้วยอ่ะตรงนี้เนาะ
ไม่มีฟ้าหลุด
นี่นี่เห็นไหมมันจะแบ่งช่องให้ด้วยนะแบ่งช่องได้สองช่องเนาะ ขนาดยี่สิบห้าลิตรนะครับ ก็เก็บน้ำแข็งได้อยู่ประมาณ แปดชั่วโมงนะตัวนี้ อุปกรณ์แสงสว่างที่เราจะเอาไปในทริปนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะเริ่มด้วยตัวนี้เลย นี่ตัวนี้จะเป็น หลอดไฟคริสตัลนะ ใส่ถ่านก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นชาร์จ เสียบเสียบอะไรนะ
พอแบงค์
power bank ก็ได้นะตัวนี้ใช้ตัวนี้จะให้แสงแบบค่อนข้างจะแบบ นุ่มนวลกว่านะตัวนี้ ตัวนี้ชอบมากกว่า ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ไฟเขาเรียกไฟเส้นลวดนะ อันเนี้ยสว่างเลยล่ะตัวเนี้ยใช้ดีสว่าง แต่ไม่สวย ใส่แล้วไม่สวย แต่สว่างนะครับตัวนี้ ติดไว้ก่อนเผื่อได้ใช้นะตัวนี้ ตะเกียงของตัวนี้ เป็นตะเกียงอ่า แอล อี ดี เนาะ
ใช้ถ่านนะคะ
ตัวนี้ใช้ถ่านนะครับซื้อมาจากแอปส้มเหมือนกัน
ใช้ถ่านแล้วก็ชาร์จแบตได้
ให้ความสว่าง
นิดนึง
อ่านี่ ตัวนี้ก็
นิดนึง
อ่าทีละตัวดีกว่า ตัวเล็กก่อน ตัวเล็กตัวนี้นะ
นิดนึง หิ่งห้อยค่ะหิ่งห้อย
อ่า ตัวนี้ก็
เคยเห็นหิ่งห้อยไหมคะ
ตัวนี้ก็ถือว่าปรับระดับได้สองระดับนะครับ
หิ่งห้อยค่ะ
นี่ปรับระดับได้สองระดับนะ อ่า นี่ อันนี้คือแสง สว่างมาก อ่า สว่างน้อยสว่างมากนะ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อมา ช่วงแรกๆซื้อมาใช้ก่อนนะครับ เป็นตะเกียง แอล อี ดี เลยล่ะ สองร้อยกว่าบาทตัวนี้ ก็ปรับระดับไม่ได้นะครับ ก็ใช้ไฟได้อย่างนี้อย่างเดียวเลย สว่างไหมสว่าง ใช้งานได้ประมาณ
คืนต่อคืนค่ะ
เอ่อ ประมาณหกชั่วโมงก็ได้ น่าจะได้อยู่หกชั่วโมง แต่ก็จะค่อยๆหลีนะ นี่ ตัวนี้นะ เป็น ก็กึ่งๆไฟฉายนะครับ หรือว่าหลอดไฟนะ มันได้ถึงหกระดับเลยนะ อย่างแรกเป็นไฟฉาย นี่เป็นไฟฉาย ไฟฉายสองความไฟฉายแรกไฟฉายทีนะ นี่ อันนี้เป็นหลอดไฟ หลอดไฟสอง สีขาวนะครับ สองระดับ แล้วก็หลอดไฟสีส้ม สองระดับนะ นี่
ทำไม
ดี อันนี้ซื้อมาอันละประมาณร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็จัดมาสี่อัน เอาไว้แบบ เผื่อที่ไหนไม่มี ไม่มีแบบเขาเรียกอะไร ไม่มีที่ชาร์จไฟเนาะ ไม่มีไฟให้เราใช้ เราก็จะใช้ตัวนี้แทน ติดในเต็นท์ติดใน tarp ได้หมดนะครับ แล้วก็ อ่า นี่เลย ไฟฉาย เอาไว้ เอ่อ ส่องตอนคืนเวลาไปเข้าห้องน้ำเนาะ ไฟฉายเล็กกระทัดรัดดีนะ ตัวนี้
ไม่ดีจังเลย
อันนี้ได้มาฟรีนะครับ <laughs> ได้มาฟรี
ขโมยแม่มา
ขโมย ขโมยที่บ้านมานะ ตัวนี้เล็กดีนะ เล็กกว่าตัวนี้อีกนี่ นิดเดียวเอง นี่ ดี ตัวนี้ขโมยเข้ามา ยืมเข้ามา อ่ะ สุดท้ายในส่วนของแสงสว่างก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตะเกียงแก๊สที่ไม่ค่อยได้ใช้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมจุดยากมากเลยค่ะ
เพราะว่า ใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่า
ช่วงนี้แก๊สแพงด้วยไม่ใช้หรอก
ของก็มีนะ
ใช้ถ่านดีกว่า
เป็นใช้กับแก๊สซาลาเปานะ ยังไม่ ยังไม่ ก็เคยจุดไปรอบนึงแล้วล่ะ แต่ว่าก็ เดี๋ยวต้อง ต้องทริปนี้ไม่แน่ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ อ่ะ นี่ต่อชุดต่อไปครับ อันนี้หมดละ แสงสว่างหมดละ ต่อไปจะเป็นนี่ อุปกรณ์ ให้ความเพลิดเพลินนะ อันนี้เราก็สั่งซื้อมาจากคนรู้จักนะครับ
ในคอม
ลำโพงบลูทูธ อันนี้จัดมาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวเล็กกระทัดรัดดีนะ เวลาไปไหนมาไหนก็ อยู่ใส่วางตรงนี้แหละนะวางเงียบ แล้วก็ไว้ฟัง
เน่
สะดวกดีนะ
เน่
ก็อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆก็มีอุปกรณ์เล็กน้อยนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ แต่ว่า เราไม่ได้เอาออกมาให้ดูกันเนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้กด ไลค์กด subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
กับช่อง
Lukmoo Story
ครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย